ก็ตำปลาซาบะดูปลาซาบะเลยปลาจูจูนี่ ยังติดควันอยู่เลยแบบนี้ ปลาแม่กาจัดเนี่ย ใจด่าราไปนะ
ผู้หญิงชาวปักใต้นี่สวยนะยอดทองนะ
กับผมเจอผมนะครับ
ไปทางไหนไปเมืองใต้กูอยากไปปักใต้ไปจีบผู้หญิงอะ
ถ้าไปใต้แกตัวเดียวทะเบียนขึ้นนครปฐม จะแล้วเข้าสมุทรสาครเข้าสมุทรสงครามเข้าปากต่อ ขึ้นราชบุรีเข้าราชบุรีวนมาเตนครสวรรค์ หัวขึ้นเนื้อแล้วล่ะ ไปน้อยแล้วกูก็ลงอยู่ จะวนมา ไปไม่โตก็เบลออยู่ปะนั้น ออกจากนี้ก้าวตุปันนี่ไปน้อยก้าวตุปันนี่ไปตาย ไปตุปันไปหาผัวมึง สุพรรณไม่ตายไม่รู้เว้นก็แรงไกลๆตายเว้ย ผมมานานหรือยัง กูกว้างนึกว่าคนตาย ไปไอ้นี่ไปตายตัวเดียวคุณไหนไอ้เลยออกจากนี้ตัวเดียวไปตีแยกแม่ปลา ทีนี้ก้าวสนามบินสุวรรณภูมิ ไอ้กาจงตัวมาลงที่ดอนเมือง มาลงดอนเมืองเลยมองแท็กซี่ไปส่งหัวลำโพงเลยก็นั่งรถควายไปนี่แหมมยัด แล้วปักแม่ไปหรือบินเยอะ มันได้จมเมืองมั้ง ปี
กูไปทางที่โถว่านั่นแหละ
อ๋อ
ไปเดินทางลูกพ่อไปส่งพ่อ
ขอให้คุณพ่อเดินทางปลอดภัย หลักเมืองทรงเมืองคุ้มครองพ่อนะคะ
มึงจะได้แม่เลี้ยงชาวมนุษย์อย่างแน่นอนพ่อจะนำมาให้กับเจ้า
ค่ะพ่อ
ไปลูกไปส่งพ่อลูกมา
ไอ้แก้วอยู่นี่เดียวแก้วกูไปส่งพ่อตาเดียว
พี่ทอง
ครับผม ผมครับ
คุณพ่อจะเอาทุเรียนไปกินค่ะ
ป้าเรียนไปกินนะน้อง
ค่ะ
ครับแล้วในวินนะน้องวิน
พอดีวินหลุดแล้วค่ะ
ไม่ปลื้อกับน้องยกขึ้นตามมือว่าแต่พี่ต้องตุนเอง รักเตอร์กว่าป้าลงทุนทุนเรียนเลยกู จำยาเส้นชายต้องทุนเรียน นั่นไง ไม่ติดว่าไรเรียนนี้ก็ว่าม่อนคูหยัดแม่ม่อนตอง นุ่นแม่ดำโรตี หอกไม่ตายองมั่งอะไรโรกูยองเรียนโรตี ไอ้ต้องได้จริงแล้วจ้า ได้เปรียบเลยน้ำเรียน
เป็นใครมาแต่ไหนเจออะไรกันมั่งข้ามาเล่นกันก่อน
คุมโลกเกี่ยวกับไอ้ปลาไอ้ปลาซับมึงเองตัวนั้น ปลาจับน้อย ปลาจับจะได้เป็นหัวมากจริง คือ วันดีล่วง แรกคือวันดีล่วง
ว่าเพื่อดิ
น้ำมันเพื่ออะไร กันพอรอหน้าไปก็รอหลังตามนะอยู่ใช่
ชื่อได้เป็นสาวประเด็น
ผมนี่เจอนายทอง อย่าว่ากันจัง ไม่เกี่ยวเว้ย ร่วมกูนี่ แล้วไงหนุ่มนวลมันกูนี่
คนลังชื่อไร
ผมแก้วปายากา
คนลังนัว
โตฮอกโซน ใช่กูว่าชีปายากามึงนั่นเนี่ย รำที่เบียนกูเนี่ยชัดเจนนะ
นี่ชื่อนายยอดทองคนนู้นนายแก้วคนนู้นนายโต
กับ
ติดตามลูกไปลงมาปนนั้นเนอะ
คำนั้นผมทำไว้ใจมันดูแลกันตลอดคือพวกเรานะจะมาเด่น ดี
เราจะมอบรางวัลให้กับพวกนาย นายยอดทองจะได้รับรางวัลบ้านปลอมหนี้สินหนึ่งหลัง
บ้านปลอมหนี้สิน เอาไปน้อย